ยี่สิบ ตัวละครก้าวสู่ด้านมืดที่ได้รับการโหวตมากที่สุด ตัวละครที่เคยอยู่ด้านสว่างมาตลอด แต่กลับเกิดแรงกระตุ้นบางอย่างที่ทำให้เขาดำดิ่งสู่ด้านมืด ไม่ว่าจะเป็นเพราะหลงผิดหรือหน้าที่ วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีใครบ้างที่ก้าวเข้าสู่ dark side จากการจัดลำดับของเว็บไซต์ ranking dot net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า สองพันหกร้อยห้าสิบแปด โหวต จะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ อาเคมิโฮมุระจากเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบเก้า โซโนสกิชิองจากเรื่องแววเสียงเลไล ห้าสิบเก้าจุดห้า คะแนน อันดับ สิบแปด เซนซุยชิโนบุจากเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน หกสิบจุดสอง คะแนน อันดับ สิบเจ็ด อาซาโนะกาคุชูจากเรื่องโรงเรียนลอบสังหาร หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบหก เรนาคุริวจากเรื่องเมใจอลาดินประจนภัย หกสิบสี่ คะแนน อันดับ สิบห้า ไลเนอร์บราวน์จากเรื่อง Attack on Titan หกสิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบสี่ โคโตโนะฮะคาซึระจากเรื่อง School Days หกสิบห้าจุดสอง คะแนน อันดับ สิบสาม ลูรุสลัมเพอรุจากเรื่องโค้ดเกียส หกสิบห้าจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบสอง เมลิโอดัสจากเรื่องศึกตำนานเจ็ดอัศวิน หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบเอ็ด คุโคชิโบะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร หกสิบแปดจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบ ทากาสุกิชินสุเกะจากเรื่องกินทามะ เจ็ดสิบจุดหก คะแนน อันดับ เก้า อุจิวะอิทาจิจากเรื่องนารุโตะตำนานวายุสลาตัน เจ็ดสิบสี่ คะแนน อันดับ แปด กริฟฟิธจากเรื่องเบอร์เซิร์ก เจ็ดสิบสี่จุดหก คะแนน อันดับ เจ็ด อุจิวะโอบิโตะจากเรื่องนารุโตะตำนานวายุสลาตัน เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ด คะแนน อันดับ หก ไลท์ยางามิจากเรื่องเดธโนต แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ ห้า เกตโทซุงุรุจากเรื่องมหาเวทผนึกมาร แปดสิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สี่ อากาศะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูร แปดสิบสี่จุดสาม คะแนน อันดับ สาม คาเนกิเคนจากเรื่องโตเกียวกูล แปดสิบหกจุดเก้า คะแนน อันดับ สอง ซาโนะมาจิโร่หรือไมกี้จากโตเกียวรีเวนเจอร์ แปดสิบแปดจุดเก้า คะแนน และอันดับ หนึ่ง คือเอเลนเยเกอร์จากเรื่อง Attack on Titan แปดสิบแปดจุดเก้า คะแนน